จริงก็ต้องยอมรับแหละว่าช่วงนี้กระแสวินเทจบูมจริง
เออ
เมื่อเราต่อต้านไม่ได้เราก็ต้องเข้าร่วม
เฮ้ย
<laughs> เจอแล้ว
เราเจออะไรครับเราเจออะไร
ทีเชิ้ต
โอเค250
250
เออ
ใส่ถุง
เฮ้ยตัวนี้เพิ่งเห็นว่าของเพิ่งมาปะเนี่ยอันนี้ภูมิใจนำเหนือภูมิใจป้ายา
นี่วอลเกิลเหรอ
โอ้เสียเลย
บอมกีล่าสัตว์ <laughs> ลูกเสือเฉยอันนี้เห็นทัพเป้ใส่ก็อยากโดนบ้าง
ผมไปเดินงานญี่ปุ่นมาก็ไม่เจอ configuration นี้นะ
อ่า
เพิ่งเจอในที่นี่ตัวแรก
อ่า
แกกักมาขายไง กักมาขายที่นี่ตัวเนี้ย
อ๋อ คุ้นๆอาทิตย์ที่แล้วไปที่แอเรียไม่เจอตัวนี้นะครับเนี่ยอย่าปิดกล้องให้เดี๋ยวต้องมาใส่เพิ่มอ่ะ
สวัสดีครับทุกคนยินดีรับเข้าสู่ช่อง Signore Closet นะครับวันนี้ผมพาทุกคนกลับมาดูงานวินเทจประจำปีของประเทศไทยนะครับก็คือ Made by Legacy นะฮะก็จะเป็นงานที่จัดตลอดเนาะทุกๆปีละครั้งถึง2ครั้งนะครับบริเวณต้นปี ทุกๆต้นปีนะครับแต่วันนี้ ผมเปลี่ยน feel หน่อยนะครับตอนนี้ผมอยู่กับจารย์พี The Primary Haus นะครับเพราะว่า จริงๆอ่ะถ้าผมจะรีวิวแบบเดิมก็คือพาทุกคนไปดูร้านเนาะว่าแต่ละร้านเขาขายแบบขาย item อะไรบ้าง
อืม
ผมว่าแต่ละปีก็จะเป็นแบบร้านแต่ละร้านก็จะมาขายเหมือนเดิมเนาะคือเรียกว่าอะไรดีแต่ละรอบก็จะเป็นพ่อค้าที่แบบพ่อค้าแก๊งเดิมๆที่เราเคยพูดกันไปแล้วนะครับทีนี้ผมพาจารย์พีมาเพราะว่าจริงๆจารย์พีก็ทำร้านสูทเนาะ
อืม อ่าครับ
Primary House ตัดสูท แล้วผมมาเคยชวนจารย์พีใส่วินเทจ
อ่าใช่
เมื่อสัก 3-4 ปีก่อนอะไรเงี้ยแต่จารย์พีไม่ยอมใส่
ใช่ ใช่ใช่
แต่ตอนนี้เหมือนจารย์เริ่มจะเข้ามาวงการวินเทจแล้วแชร์หน่อยว่าเพราะอะไรทำไมตอนนั้นถึงตอนนี้ถึงเริ่มสนใจ
จริงๆจริงก็ต้องยอมรับแหละว่าช่วงนี้กระแสวินเทจบูมจริง
เออ
เมื่อเราต่อต้านไม่ได้เราก็ต้องเข้าร่วม
เฮ้ย
<laughs> แม่จริงๆผมแค่อยากแบบว่าลองหาแบบ อะไรใหม่ๆ
เออ
เพื่อที่แบบว่าอยากจะมาลอง mix กับสไตล์สูทของทางร้าน
เออ
เพื่อที่แบบว่าจะได้เหมือนเปิด explore สิ่งใหม่ๆอะครับเพื่อให้ลูกค้าได้เห็นด้วยว่างาน
อืม
tailoring อ่ะมันใส่ได้กับหลากหลายสไตล์ไม่ได้จำเป็นต้องนึกภาพว่า
อืม
tailoring ปุ๊บมันจะเป็นแบบ sartorial จ๋าอย่างเดียว
ต้องแบบทางการมากๆอะไรขนาดนั้น
อ่าใช่มันอาจจะแบบวินเทจได้ rugged ได้แล้วลองใส่แจ็คเก็ตที่เป็น
อืม
tailor ทับดูอีกที layer ดูอีกทีหนึ่งกับพวกชุดวินเทจอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ก็เลยอาจจะลองแบบ
อืม
เริ่มศึกษาตั้งแต่เริ่มที่คุยกับเป้ไว้ก็คือตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแล้วล่ะ
อืม
ที่จะเริ่มหางานวินเทจมาเรื่อยๆแล้วก็รอบนี้ก็เลยจะได้ลองแบบว่าพามาทริปของช้อปปิ้งหน่อย
งานใหญ่เลย
ว่าแบบ ว่าแบบว่าจะได้อะไรติดไม้ติดมือไป mix match ให้ดูกันบ้าง
เออ เออ
อ่า
ตอนนี้เราก็อยู่ในงานเนาะรอบนี้เขามาจัดกันที่ไทยวัสดุพระราม 3ก็คอนเซปต์เดิมก็คือติดแม่น้ำเจ้าพระยาตอนนี้ประมาณสัก6
อืม
โมงกว่าแล้วก็บรรยากาศดีครับช่วงต้นปีปีนี้ 2025 เย็นอยู่ จานมารอบเนี้ย จานมีอะไรมองไว้ในใจไหม คิดว่าวินเทจแบบไหนที่จะใส่กับ tailoring ได้บ้าง
ผมพยายามนึกภาพว่าถ้าเราตัดกางเกงอ่ะ
อืม
เราจะเลือกสีอะไรบ้าง
อืม
แล้วกางเกงวินเทจมันมีแนวแนวนั้นไหมรอบนี้ผมเลยคิดว่าน่าจะเป็นพวกแบบกากี cotton ที่เป็นแบบว่า
อืม
officer
อ่า
นิดนึงที่มันดูแหละว่า ถ้าเกิด tailoring ทรงมันก็จะแบบดูเรียบร้อยแล้วมันจะดู taper เข้ารูปแต่ลองมาใส่ที่มันดูใหญ่ขึ้นหน่อย
อืม อืม
แล้วก็จะลองไป match กับอาจจะใส่ง่ายกับพวก pocket tee
อ่า
T-shirt อะไรประมาณนี้ครับ
โอเค
แล้วก็เป็นแจ็คเก็ต tailoring ครับ
อ่า
อาจจะลองดูว่ามันจะแบบไปได้ไหมอะไรประมาณนี้ว่า
อืมโอเค ไป จริงๆในงานมันก็จะมีเป็นโกดังเหมือนเดิมเนาะเขาจัดงานในโกดังร้างนะครับ เป็นโกดังที่แบบแต่ก่อน เมื่อกี้คุยกับพี่คนหนึ่งเขาบอกว่า เป็นโกดังที่เขาเอาไว้เก็บข้าวสมัยก่อน แล้วมันร้างไปแล้วเพราะไม่มีคนใช้
อ๋อ
เออแล้วเจ้าของงานแกก็สรรหาจัดดีนะ สรรหาหาแบบหาพื้นที่
หาพื้นที่จริง
เออนะครับไปร้านแรก
เจอแล้ว
เราเจออะไรครับ เราเจออะไร
ทีเชิ้ต
เฮ้ย
จริงๆ พวกเสื้อยืดผมมองว่า พวกวินเทจเขาจะนิยมพวกผ้าบางๆนะ
อ่า
จริงๆ เคยได้ลองใส่แล้วแหละเออแม่งใส่สบาย
โอเค
ใช่ก็เลยแบบว่าอาจจะลองดูพวกนี้แต่ราคาไม่แรง
อ่า โอเค
บางทีอาจแบบว่าคลิปอาจจะดู match ยากหน่อย อาจจะเลือกสี
อืม
plain ๆไว้ก่อนครับ
อ่า แล้วถ้าเป็นเสื้ออย่างเงี้ยทำไมจานคิดว่า match ยากอะที่เป็นแบบลวดลายแบบเนี้ย มีปริ้นบ้างนิดหน่อย
ผมว่าพอไปใส่กับแจ็คเก็ต tailor อะ
อืม
มันดึงสายตาเกินไป
อ๋อ
ผมยังอยากให้แบบว่าแจ็คเก็ตเราเด่นอยู่ เราขายสูทอ่ะเราสูทเราต้องเด่นดิ
อ่า เฮ้ย <laughs>
เออ <laughs>
โอเค อันนี้เป็นร้านของพี่ออฟนะฮะ The Open Store นะ
<laughs>
อ่ะ
อย่างเรียบ
อ่า อันนี้อะไรเอ่ย Screen
Screen Star
Star โอเค
50-50 Made in USA
อ่า
เฮ้ย อันนี้โอเค
ตัวนี้กี่บาทวะเนี่ย
ตัวนี้กี่บาทครับ
โอเค250
250
เออ
ใส่ถุง
เอาจริงเสื้อยืดที่แบบเป็น
โดนแล้ว
plain แบบนี้แม่งหายากนะเว้ย อ่า
ขาวดำ match ง่าย
ขาวดำ
250เอง เอาไปก่อน
เอาไปก่อน
ใส่ถุง เรียบร้อยครับผม
ข้างบนเนี่ยก็จะเป็นสไตล์ที่ผมชอบใส่อาจารย์
Crop แจ็คเก็ต
แบบ crop แจ็คเก็ต western นิดนึงอะไรเงี้ย Levi's Wrangler เฮ้ย ตัวนี้เพิ่งเห็นว่าของเพิ่งมาปะเนี่ย
ลี
ไซส์อะไรวะ
USA
LR ป่ะ
3,500 เฮ้ย เป่าแม่งสวย
เฮ้ยอ๋อ ML
เออ
ML ก็คือ M แล้วก็ลอง เออ สวยตัวนี้สวย
เฮ้ย เราตั้งใจจะปั้นสูท เราจะไปใส่แจ็คเก็ตตัวอื่นไม่ได้ แล้วก็ไว้ที่หลังกันตัวนี้ไว้ที่หลัง
เอาไว้ที่หลังไว้ที่หลังเออตัวนี้ก็สวย
เออ มัน crop crop ดีเนาะ Lee Rider แต่เป็นแบบโพลีเอสเตอร์ใช่ไหม
อืม ใช่ใช่
กระดุม snap
เออ มันคือทรงไรเดอร์กระเป๋าเฉียง crop สั้น เปลี่ยนผ้า
เชี่ย
เท่ดีนะ
มี
เออ
หมื่นหมดหมื่น มีแสนหมดแสนบอกเลย
อันนี้ก็ western จัดเลย
เออไอตรงคลิป
มีแบบวี
เออมีตรงแบบว่ากุ้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม สวยเนาะคุ้นขอบหนังด้วย
เออเออ ใช่ใช่เฮ้ยอันนี้เท่ ผมมาแนวนี้ว่ะ
อันนี้คือของอะไรไม่รู้เหมือนกัน
อันนี้คือสไตล์ตาเป้เลยนะ crop อย่างนี้เนี่ย
ช่วงนี้สไตล์ western เหมือนกำลังมาเนาะ
เออ
จันรู้สึกไงบ้างกับ feel นี้สไตล์นี้
ผมว่ามันใส่ง่ายยิ่งแบบว่าใส่กับเอวสูงอ่ะจังหวะพอจังหวะที่มัน crop ดีอ่ะมันแบบ
อืม
ผมว่ามันดู
ตัวเราดูสั้นลงแล้วขายาวขึ้นนะ
ใช่ใช่ดู elegant ดีอันนี้ western blue
อันนี้ก็ western
เฮ้ยอันนี้ก็สวยนะเข้มเรียบร้อยเดี๋ยวจ่ายตังค์ก่อน
จ่ายตังค์ก่อน
เรียบร้อยครับผม
โอเคไป
<laughs> ขอบคุณมากครับ
อันนี้ก็คือร้านพี่ออฟเหมือนเดิมนะครับเดียวเฟนสโตร์มากันได้มากันได้
อันนี้ไซส์อะไรอะครับ
42พี่
อันนี้ไม่เห็นเลยป่ะพี่ออฟ
เนี่ยครับพี่
อ๋อ
ตัวของอัลฟาป่ะพี่
เอาวิเลก
อ๋อพี่เล็ก
เอาวิเลก
โอเค
โอเคโอเคโอเคครับขอบคุณมากครับแจ็คเก็ตหนังก็คือจะมีแค่ตัวนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับตอนนี้
โอเคครับผมขอบคุณครับ
จัดไปครับ
ร้านนี้เสื้อยืดราคาดีครับ
<laughs> ไป
แจ็คเก็ตสั้นก็ดี เดี๋ยวต้องมาดู เดี๋ยวปิดกล้องให้เดี๋ยวต้องมาใส่เพิ่มว่ะ
ไปเราข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งเลย
ฝั่งนู้นเหรอ
อ่ะ
อันนี้เห็นตาเป้ใส่ก็อยากโดนบ้าง
ราคาเท่าไหร่
28
ไป28แล้วเนาะโอเค
แต่สวยตัวนี้ How to เป็น two tone อ่ะ
จริงๆราคาพวกแจ็คเก็ตอย่างเงี้ยมันจะสวิงตามลายค่อนข้างเยอะ
อ่า
ตัวนี้เป็น two-tone ไงแบบลาย houndstooth ผสมกับจริงๆอันนี้ไม่ใช่เลยอนเนาะเป็น
อ่า
suede
เอาเหรอ
เป็น suede เลยอนสลับ suede
เอ็ดโด
มันจะเป็นเวอร์ชันที่แบบค่อนข้างจะหายากหน่อยผมไปเดินงานญี่ปุ่นมาก็ไม่เจอ configuration นี้นะ
อ่า
เพิ่งเจอในที่นี่ตัวแรก
อ่า เอ้ยเอ้ยร้านพี่อาร์มนี่หว่า
ใช่ใช่ร้านพี่อาร์มนะ
แต่วัน
เอ้า
นั้นไปไม่เจอ
แกกักมาขายไง กักมาขายที่นี่ตัวเนี้ย
อ๋อ คุ้น
นี่เลยอนแจ็คเก็ตเท่าไหร่เลย14,500อันนี้สภาพสวย
เออ เอ้ยก็คุ้นๆเหมือนของจาน
ไซส์จานใส่ได้ เฮ้ย ตัวผมมั้ยเนี่ย
เออ เหมือนของจานเลยนะ
ลืมบอกเลยอันนี้ร้านพี่อาร์มแอเรีย51นะครับจากเชียงใหม่เนาะ จานรู้คิดยังไงกับแจ็คเก็ตเลยอนอย่างเงี้ยเราโอเคไหมเราชอบไหม
มันดูสปอร์ตดีดู chill
ดูสปอร์ต
เออ แล้วมันก็แบบว่า มันเขาเรียกว่าอะไรมันทิ้งตัวแบบว่า clean clean อ่ะ เออไม่ได้ clean มันดูมีแบบ มี drape ของมันอ่ะ
อืมอืมอืม
เออเออ ผ้ามันค่อนข้างเนี่ยเราจะเห็นว่าผ้ามันทิ้งตัวเป็นแนวตรงแบบว่าค่อนข้างชัด
อ่า
เออเอาจริงเห็นจานใส่ด้วย แป้งแบบ crop เอวกำลังดีด้วยแต่ราคามันก็
ราคาก็ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปอยู่ พี่อาร์มสวัสดีครับ
มาแล้วครับเจ้าของร้านพี่อาร์มนะครับ
ให้พี่อาร์มแนะนำกางเกงหน่อยดีกว่า
อ่า
อยากได้กางเกงสีกากีสักตัวครับ ได้ครับ
<laughs> เฮ้ย อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
ทหารออสเตรเลีย
สารออสเตรเลีย
ทหารออสเตรเลียปีประมาณ50ครับ
Australian Army 50
ดู
อ่ะ
เฮ้ยสีดี
จะบอกตรง
โอเค
มันเอวสูงมากดูแล้วเอวสูงมากเนาะ
เอวสูงครับ
เออ
น่าจะได้
อืม
เดี๋ยวฝากถือแป๊บหนึ่ง
ลองเอามา
ขอวิธีทั่วไปก่อนวัดคอ
อ่ะยังไงนะยังไงนะถ้าเราไม่อยากเปลี่ยนกางเกงเราทำไงวะ
เข้ารอบคอได้ก็คือผ่าน
หรอคือรอบคอกับรอบเอวมันจะเท่ากันเหรอ
หารสอง
อ่า
เท่าไหร่ครับผม
2,700ครับจะลดได้
ได้เท่าไหร่ครับได้เท่าไหร่
เฮ้ย เฮ้ย
2,500ครับ
เฮ้ย
ใส่ถุง
ก็อย่างนั้น
โอ้นี่เราใจไปนะเนี่ยเอาเลยเหรอ
เอาเลยเอาเลยดูทรงแล้วเอวสูงขาอาจจะกองหน่อยถ้าเกิดแบบอยากใส่นานๆเดี๋ยวค่อยไปตัดขาเอาอย่าเสียตังค์ไวว่ะนี่ปิดคลิปได้เลยได้เสื้อได้กางเกงครบแล้ว
เออ กลับแล้วพร้อมกลับแล้ว
วันอาทิตย์ที่แล้วไปที่แอเรียไม่เจอตัวนี้นะครับเนี่ย
เอามา special ครับ
ตัวนี้ special เฉพาะในงาน
อ๋อ เห็นไหม
ของเก็บ
เก็บไว้เออ
ของเก็บ แต่สวยจริงสวยจริงแม่งดึงสายตาเลย
เออ
ซับในเป็นซาติน
ซับในซาติน
รับในซาติน
ขานิดนึงแต่ก็รับได้ฮะ
เฮ้ย
ปี50
ตำหนิคือตำนานครับผม
ใช่ครับ
เฮ้ยทุกตำหนิคือตำนาน
ตำหนิคือตำหนิตำหนิคือตำหนิ ไม่ใช่ตำนานอะไรทั้งนั้นอะตำหนิก็คือตำหนิ
ตำหนิ อ่า
รอแล้วใส่ถุงแล้ว
เรียบร้อยอ้าวเนี่ยจันบอมครับ
เดี๋ยววนไปดูรองเท้าจันบอมหน่อยครับ
เออ
มาดูร้านรองเท้าเบอร์หนึ่งของเชียงใหม่กันครับผม
เฮ้ยโอ้ยรอบนี้ก็เอามาเยอะเนาะ
ไม่ไหว
ใช่ใช่
เทียบเลย อืม
มันใช่ไหม
มีรอบนี้มีตัวไหน top top ครับจาน
ตัวท็อปด้วยเหรอครับ
ตัว top top เลยของจานนะ
ตัวท็อป
ไหน
ตัวไหนคือเบอร์ตองโลเปส
โลเปสโลเปส
museum ครับ
สวยนะผมว่ามัน
โลเปสใช่ไหมครับตัวนี้ 8 EE
พื้นใช้น้อยมากนะ
อืม
เท่าไหร่ครับ
อะไรฮะ
อันนี้เท่าไหร่ครับ
เท่าไหร่
ขอดูข้างนี้
2880ครับ
288 ของใหม่ตอนนี้ประมาณ
สอง สี่
775
เกือบห้าละเกือบ 50,000
5 ใช้น้อยราคาหายไปครึ่งหนึ่ง
ก็ JM Weston ครับที่เป็นหนังเกรน
เฮ้ยสวย
ตัวนี้เจมส์เวสตันหนังเกรน เฮ้ยไม่ค่อยเห็นเนาะ
แต่นี้ดู
ใช่
หน้าแคบเนาะแคบไหม14
สี่
14 29
อ๋อ
แต่ว่า
เซน
โอ้
JM มันก็กว้างอยู่แล้วในประมาณผมว่าเอาจริงประมาณ
อืม
9.5 ถึง 10 ใส่ได้
เฮ้ยสวยสวยตัวนี้สวย
อั นนี้ชอบ
ตัวนี้สวยจริง
โอเคเออสวย
ตอนนี้เรามาสายหนังเกณฑ์แล้วอะ
ใช่ใช่
หนังเรียบเราไม่ค่อย หนังเรียบเราเบื่อแล้ว
คือเป็น JM Slipper แล้วมันเป็น
อืม
slipper ปกติที่เราเจอ slipper กับแบรนด์พวก shoemaker เนาะตรงพื้นอ่ะจะเป็นเขาเรียกว่าชามัวปะที่มันนุ่มๆอ่ะ
อ่า
ใช่ แต่ตัวเนี้ยคือพื้นเป็นหนัง
เป็นหนัง เหมือนใส่เดินข้างนอกได้เลย
สามารถใส่เดินได้ถูกต้อง
โอเคมันก็ทนกว่าเนาะ
ถูกต้องครับแล้วก็ finishing ได้ก็คือแบบ
ทนกว่าปกติหน่อย
ละเอียดมาก
อืม
ตัวเนี้ยคือคิดว่าปัจจุบันน่าจะไม่ผลิต
อ่า
อ่า
ครับ น่าจะเป็น JM แบบ รุ่นแรกๆ
รุ่นเก่าหน่อยเนาะเออ
ใช่ครับเบาบางครับ
สวยสวยสวย
เออสวยสวยถ้ามาในงานไม่ทัน ทักไป Lucky Supply ได้
เชียงใหม่ ขอบคุณมากมากครับ
เออ จัดไป รอบนี้จันบอกมาเยอะเนาะ
ใช่ครับ
เยอะกว่ารอบที่แล้วเยอะเลย
ท่วมครับท่วม
ผู้หญิงด้วยนะรอบเนี้ย
ใช่
หลักๆก็คือเห็นผู้หญิงเยอะ
นี่ไง ฝากด้วยครับ
ขอบคุณครับ
แล้วก็สภาเชียงใหม่นะฮะ
ครับ
ทักไปได้
ตัวพ่อวงการเชียงใหม่ตัวพ่อเชียงใหม่เรียบร้อย
เออ นะโอเค ไป
มีร้านไหนอีก
เราจะเอาซื้อยืดอีกไหม
<laughs> อีกสักตัวไป
ไอ้สักตัว
แล้วก็ไปดูแจ็คเก็ตละไปดูแจ็คเก็ตสั้นแล้ว
ไหนจานถูกใจเลย
ป่าปกมันเท่ดีเบสเหมือนแบบ feel แบบเบสบอลเหรอ
อ๋อ ใช่ใช่
เนาะ
โค้ดเลย
เออว่ะ <laughs> เสื้อโค้ท เห็นพี่เต๋าใส่ในคลิปเขาแกมั้ง
รอ
ลายคล้ายๆนี้
เฮ้ยของหลุดเปล่า
นั่นดิ
ของหลุดไหม
ลายคล้ายๆกัน
เฮ้ย
พี่เต๋าอยู่ไหนนะ
พี่เต๋าไม่มาวันนี้
เอาเหรอ
พี่เต๋าไปถ่ายคลิปที่อื่นอันนี้ร้านเฮียท่านหนึ่งนะครับเฮียอยู่นู่นนะครับเฮียคนนี้
อ่า
ร้านเก่าแก่แล้วก็ร้านที่อยู่มานานที่สุดร้านหนึ่งนะฮะเออนะครับ
เออ
เทพเจ้าเสื้อยืดเลยร้านนี้ร้านนี้จะเป็นอีกร้านหนึ่งที่แกขายของเสื้อยืดลึก
อ่า
ลึกมาก
แชมเปี้ยน
เออ
สวยนะลายนี้ผมว่ายังพอลายไม่เยอะ feel มันยังดูแบบพอ match ได้คอจำๆอย่างเงี้ย
ลายแบบไหนที่จานรู้สึกว่าโอเคแล้วแบบไหนรู้สึกว่าใส่ยากบ้างมีไหม
ใส่ยากพวกสกรีนที่แบบ แน่นๆเกินไปอ่ะถ้าพวกตัวอักษรผมว่าพอโอเคพวกตัวอักษรมันจะ
เออ อ๋อ
feel เหมือนพวก US Army
อืม
พวกเสื้อ University ต่างๆผมว่ามันดูเรียบกว่า
เออ อืม
พวกที่เป็นรูปทั้งหลายเออ
คืออย่างประมาณเนี้ยก็คือโอเค
ใช่ใช่
แต่ว่าถ้าเป็นรูปหมาก็เหมือนจะแบบเริ่ม
ใช่ใช่อันนี้อาจจะด้านหน่อย
เยอะหน่อยละ โอเค
ต้องลือว่ะ
ต้องรื้อเพราะเยอะมาก
เดี๋ยวไว้ค่อยมาดู
เฮ้ย ตุ๊กจันนี่นะ
ผู้หญิงเปล่า
เฮ้ย
ไอเมีย ราคาเสียวๆ
เสียวๆอันนี้นี่ลึกเลย นี่ลึกเลย
นี่ไง US Air Force
เราชอบเยอะจะพอเหรอ
มันดู relate ดี relate กับพวกวินเทจดีมันมีความ military อะไรอย่างนี้
ตรงนั้น
โอ้โหแต่จิ๋วเลย
คือเสื้อสมัยก่อนมันแบบเขาใส่พอดีตัวแบบพอดีพอดีอะ
เออ
มันเลยจะมีไซส์เล็กรู้สึกว่าเล็กไปหน่อย
งั้นเราต้องลดน้ำหนักนะ
ผิดที่เราอ่ะ
ผิดที่เรา เสื้อผ้าเขาทำมาดีแล้ว
เหมือนจานแอบติดใจ FFA เหมือนกันนะเนี่ย ใช่ไหม
มัน
มีใจให้ FFA อยู่
มีใจให้นิดนึงอ่อย
อย่างเงี้ยเยอะไปไหม ประมาณนี้
พอมันเป็นตาโรงเรียนมันก็ดูไม่เยอะนะ
อืม
พอมันเป็นตาโรงเรียนมันก็เลยพอได้เนี่ยเสื้อเหมือนเสื้อแบบเสื้อมหาลัยหมดเลยเนี่ย
เออ ลึกด้วยนะ
เออ
ลึกเลยอ่ะแต่ละตัว
ราคาก็ลึก
อ้าว
แชมเปี้ยน
เสียว
เสียวด
แชมเปี้ยนคนวิ่ง
ีโอ้โห
Future Farmer
ไอ้เหี้ย FFA
เฮ้ยตัวนี้ หายากนั่นเหมือนกันนะตัวนี้เพิ่งเคยเห็นว่ะ
ขนลุกเลยแต่มันก็นั่นแหละก็มันก็ตามความหายากแหละ
อืม
เนี่ยดูดิแม่งตั้งแต่ปีไหนอะดูทรงอะ
เออ เออ
เนาะ
ใช่ถ้าเราเดินมาฝั่งตรงข้ามก็จะเจอเป็นร้านอาหารริมน้ำ ตอนนี้คนเยอะมากเลย คือคักจัด
อืม แต่ตัวนี้ถ้าเกิดสมมติวันนี้เราตั้งงบไว้3แบงค์เทาเราครบแล้วนะ ตัวนี้ 2,500เสื้อ2ตัว500ครบแล้ว
อยู่เลย เอาไปปิดคลิปกลับบ้านเลย มันก็ดีขึ้นนะ
ตอนมาถึงยังเหนื่อยยังไม่แตกนะ
แตกแล้ว
ตอนเอาแตกแล้ว
ตัวที่ผมกำลังสนใจตอนนี้นะครับไอตัวเอาตัวนี้แล้วกันแจ็คเก็ตเนี้ยผมเพิ่งได้มาเมื่อวาน
นี่
จริงๆผมมา2วันเนาะเมื่อวานมาเอาของวันนี้มารีวิวให้ทุกคนดูกัน
ตัวแรกตัวแจ็คเก็ตคืออะไรบอกเลย
อันนี้เป็นรีวายประมาณปี 60 โมเดลชื่อ 840B มันคือทรงแบบ trucker นี่แหละ
อ่า
แต่ว่ามันจะเป็นผ้า cotton whipcord
อ่า
แบบแนวตั้งอะไรแบบเนี้ย
ไม่กึ่งไม่เชิงลูกฟูก
ไม่ใช่ลูกฟูก
เออ
cotton เลยได้จากร้านพี่เต๋า
เออ อ่า
memoriesbrand นะครับ
ถ้า60นี่ถือว่า Too Big E ป่ะครับ
Big Big E ครับ
เย เจ้า
Too Big E ครับ
Big E แท้
ปกติ Big E เราเจอแต่เป็นแบบ trucker ทรงเดนิมเนาะ
อ่าใช่ใช่
อันนี้ก็จะเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่ง
เออเออ
ที่แบบ ราคาดีขึ้นมาหน่อยคนไม่ค่อยรู้จักแต่ว่าในยุคที่แบบลึกอันนี้ภูมิใจนำเหนือภูมิใจป้ายา
อืม เฮ้ยวอลเกิลเหรอ
โอ้
โอ้
โหเสียเลย
โห เบาคีล่าสัตว์ <laughs> ลูกเสือเฉยไปไปไปอ่า
อันนี้มันจะเรียกว่า bolo tie
อ่า
จานเคยได้ยินไหม
เออเออ
มันคือ neckwear เนคไทของแบบฝั่ง
สายถัก
western wear
อ่า
อเมริกาตอนใต้เนาะฝั่งเท็กซัสนิวเม็กซิโกหรือว่าอาริโซนาอย่างเงี้ยมันจะเป็น neckwear ที่เขาใส่แทนเนคไท
อ่า
หรือว่าเป็น formal wear
อ่า มันคือถักเนาะ
เป็นแบบเส้นหนังถักใช่
เส้นหนังถัก
ใช่
แล้วก็ตรงนี้เป็น
อันนี้จะเป็นหินแต่ว่าก็เปลี่ยนเป็นแบบเป็นรูปนกเป็น silver ทุกอย่างได้หมดเลย
อ่า อันนี้เป็นหยกพม่านะครับผม
เฮ้ย
<laughs> หยกหยกแล้ว
โอ้อาจจะเป็นไปได้
เฮ้ย
อ่ะเสื้อเชิ้ต
เออ
western ทั้งตัวเลยวันนี้
เออว่ะ
อันนี้ผมมาธีมแบบคล้ายๆกับ formal western wear
อ่า
ประมาณนั้น
เลยอนไหมเนี่ยเสื้อ
อันนี้ cotton
cotton เฮ้ยแต่ลายสวยลายถักลายปักตรงด้านหน้าอกสวย
cotton แล้วก็กางเกงก็แบบขา flare เลยอนเอ้ยไม่ใช่เลยอนโพลี
อ่า โพลีเอสเตอร์รองเท้า
ประมาณนี้ รองเท้าก็บูท
อ่า
ประมาณนี้ ก็แบบ
แต่เป้ก็ยังไม่หลุดจาก sartorial นะครับ suspender ลิเวลาโด
ใช่ใช่ใช่ ดีจริงๆจริงๆใช้ได้ทุกกางเกง
เออ
นะครับ
work work
ไปดูต่อดีกว่า
อ่ะไปดูต่อ
เราถูกใจอะไรครับเนี่ยแจ็คเก็ต corduroy
1,650เฮ้ย ไม่เหมือนพวกงานใหม่มั้งแต่ว่า feel ผ้าแม่งดีว่ะเออ
feel ดีนะ ผมว่าจริงๆอ่ะถ้าเราหาแบบไป matching สไตล์ไม่จำเป็นต้องวินเทจก็ได้
ใช่ใช่
งานใหม่อย่างเงี้ย
งานใหม่ repro พวกเนี้ย work เหมือนกัน
อ้าว พอดีอยู่นะ
อืม
แขนพอดีเลยว่ะ
ทดไว้ตัวนี้ทดไว้ก่อน
แขนพอดีเลย เออ
ตัวนี้ทดไว้ก่อน
แต่ทรงมันดูแบบ
สวย
oversize นิดนึงเนาะ
ใช่ใช่
ทำไหล่ตกนิดนึง
ใช่ใช่
เนาะทดไว้นานแล้วกลับมาอีกทีหายนะ
ตายเลย
ไปลองไหมไปลองเรยอนไหมกลับไปลองไหม
ลองกันแม่ง เสียตังค์ ไอ้กูต้องห้ามลองเลย อันนี้เห็นตัมเป้ใส่ก็อยากโดนบ้างนี่ปิดคลิปได้เลยได้เสื้อได้กางเกงครบแล้วอาทิตย์ที่แล้วไปที่แอเรียไม่เจอตัวนี้นะครับเนี่ยไอ้กูต้องห้ามลองเลย
อืม มีร้านพี่เต๋าเออมาเจอแล้ว
เนี่ย memoriesbrand
memoriesbrand วันนี้พี่เต๋าไม่อยู่ร้านพี่เต๋าไปถ่ายคลิปที่อื่นอยู่นะ
อ่า
แต่ผมว่าจริงๆจานลองดูไหม
เออเออ
ผมว่า memoriesbrand เนี่ยเป็นร้านวินเทจที่เขาไม่ได้เรียกว่าอะไรไม่ได้ขายของตามกระแส
อ่า
ขายของตามเจ้าของร้านชอบ
มีสไตล์ของตัวเอง
อ่าใช่ใช่
ไปมีตั้งแต่เสื้อยืดด้วยหน่อย
อ่ะลองดูลองดู
กูหยิบแต่ละตัวเป็นหลักพันทั้งนั้นเลยวะ เออแต่จริงๆพี่เต๋าแกจะมีสไตล์เป็นของตัวเองเนาะ
อืม
เนี่ยแกมีพวกแบบเหมือนชุดนอนอ่ะพาจามาส
เออ น่าจะเป็นร้านเดียวนะที่ขายชุดนอนวินเทจ
เออ
ผมเสื้อฮาวายก็มีแต่ว่าเป็นฮาวายแบบงานเกาหลีละ
อืม อ่า
คือเราจะได้ลายสวยๆอยู่แต่ว่าราคาไม่แรงเท่าไหร่
อ่า อ่านี่ไงที่ผมไปเห็น
เออ อ๋อเราถูกใจลายนี้เหรอ
ไม่เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันเพิ่งเคยเห็นลายทหารที่เป็นน้ำตาลเยอะๆอย่างเงี้ย
อ่า
ปกติเจอแต่พวก camo ปกติเนาะ
อืม
มันก็จำ
ราคาก็3,000กว่าบาท
3,000 กว่าบาทอ่า
ชิลอยู่เออได้อยู่ได้อยู่ รอบนี้พี่เต๋าอันนี้มาเว้ยอาจารย์
เออมันคืออะไร blazer มหาลัยเหรอ
มันคือคลับใช่มันคือ club blazer จริงๆก็คือคลับก็คือเอาไว้ใส่ในคลับว่าเราอยู่มหาลัยไหนอยู่
คลับ คลับ blazer จริงๆอืม อ่า
บ่งบอกถึงสมาคมที่เราอยู่อ่ะ
อ่า
เออ
เออ club blazer ล้วนว่ะ
อืม
เนี่ยพวกปักเนาะ
ราคาก็ดีด้วย
เออเออ
1,000กว่าบาท อืม
พวก club blazer จริงๆถ้าสาย sartorial ที่มันดังหน่อยก็จะเป็นพวก Brooks Brothers Polo Ralph Lauren ที่เขาจะทำกันนะมันก็คือ
อ่า เออ
blazer กระดุมทองที่เราเห็นกัน
เออ
หลักๆเรีย feel ประมาณนั้น
ใช่เออ
เออแต่ของพี่เต่าสไตล์ค่อนข้างเด่นจริง
ผมว่าด้วยความที่แกแบบขายของสไตล์ที่แกชอบเนาะ
อืม
มันไม่ใช่ของในกระแสมากอะ
อืม
เราจะได้แบบของที่ไม่ซ้ำใครในราคาที่ไม่ได้สูง
อืมนี่น่าจะอิตาลีเขาเนี่ย
ใช่ใช่ของอิตาลี
ใช่ไหม
ทหารเรือน่าจะทหารเรืออิตาลี
เออ รอ
อืม อ่า
<laughs> western ไม่ได้ตัวนี้
มันแวบๆอยู่เมื่อกี้
เออเออ
เอ้ย ใช้ได้ว่ะตัวนี้ใช้ได้ว่ะกี่บาทวะขอแอปดูหน่อย1,200
sportswear เอ้ย
1,200 East Lake of California
เออ
เอ้ยใช้ได้ว่ะ
western western
เดี๋ยวกลับมาดูอีกทีเมื่อวานสับไม่เจอ
เมื่อวานสับไม่เจอ อุ้ย เนี่ยมีสไตล์จริงเป็นวินเทจที่แบบว่า
ถามจารย์ดีกว่าว่าเสื้อเชิ้ตนี้คือเชิ้ตอะไรวะเอาไว้ทำอะไร
ผมเอาจริงๆแม่ง เดี๋ยวนะขอดูก่อน
ถ้าผมเดานะ มันคือเชิ้ตที่เอาไว้ใส่กับทักซิโด
ตอนแรกผมคิดแบบนั้นเว้ย แต่ผมมาติดตรงแขนแขนแม่ง
แต่ว่าปลายแขน
feel คาวบอย
อ่าผมว่ามันคือคาวบอยแบบ formal เว้ย
อ่า
คาวบอยทางการ
เออเออเออ
มันต้องติดอย่างเงี้ยเพราะว่าปกขนาดเนี้ยมันก็70แหละ
เออ
อืมผ้าด้วย
แล้วการห่อตะเข็บโคตรวินเทจ ห่อให้แบบว่าจีบๆอย่างนี้เลยนะข้างๆผมว่าน่าจะไปทางคาวบอยแหละ
อ๋อ เออ คาวบอยทางการก็คงใส่เสื้อเชิ้ตกันประมาณนี้
โอเค
โอเค
มาของแบบนี้มันต้อง explore แหละ เพราะที่ผมบอกจานว่า
อืม
เราก็เริ่มคุยตั้งแต่ปลายปีที่แล้วอะไอ้ที่ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วผมแม่งดู
อืม ของวินเทจเนาะ
ตลอดเลยพวกดูวินเทจแล้วก็พยายามดูว่าอะไรมันจะดูเข้ากับเรา มันพอนึกภาพออกแต่สุดท้ายมันก็ต้องอาจจะต้องไปลองจริงของจริงหน่อย
อืม
ว่าแบบว่ามันไปได้ขนาดนั้นไหม
อืมอืม
แต่ผมก็พยายามอยากจะดันที่บอกไปตอนแรกก็คือ อยากจะดันว่าให้วินเทจมัน match กับ tailoring ได้
อืม
เพราะงั้นผมก็ยังยึดว่าแจ็คเก็ตตัวนอกผมยังอยากให้เป็นสูทอยู่ แล้วข้างในเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนเอา
อืม อืมอืม
ใช่เพียงแต่ว่าคนยังแบบว่าคนไทยด้วยมั้งอาจจะมองแค่ว่าสูทมันเป็นเรื่องของ formal ไง
เออ
สูทต่อให้เป็นสูทวินเทจก็ตามคนก็ไม่ค่อยเอามา match มาก
อืม
ตอนนี้ผมก็เลยอยากแบบว่าลองเอา cutting ที่เป็นแบบว่าใหม่ๆหน่อยมา match กับพวกวินเทจ
อืม อืม อืม
feel ประมาณนี้
อาจารย์ก็ไม่ได้สนใจมากใช่ไหมว่าปีมันจะเลือกทำจากที่ไหนอะไรเงี้ยคือแค่มองว่าสไตล์มันเข้ากับ ตัวเราหรือเปล่า
ใช่ คือหลักๆแล้วพอเราใส่พวกเชิ้ตบ่อยอะไรอย่างเงี้ยหรือโปโลอะไรอย่างเงี้ย
เออ
บางทีเสื้อยืดเราก็อยากลองดูบ้าง แล้วก็อยากเลือกตัวที่มันใส่สบายๆ
อืม
ก็เลยโจทย์ไปตอนแรกก็เลยไปลองดูพวกผ้าบางก่อน
เออ
พอผ้าบางปุ๊บ จริงๆผ้าบางมันก็โอเค แล้วก็ผ้า
อืม
cotton ลอยที่เป็นพวกเก่าๆ พอมันนิ่มแล้วอ่ะมันก็ใส่สบายเหมือนกัน
อืม
เพราะงั้นผมก็เลย หาอันที่มันจะดูจะไปกับเราได้
ร้านนี้ก็เสื้อยืดเยอะนะครับเราเคยพูดไปหลายคลิปแล้วแหละ Afternoon Sunday นะครับกับ Shackleton เสื้อยืดเต็มเลยราคาน่ารักด้วย เอออย่างพวกสไตล์ลายขวางเนี่ยใส่ยากไหมใส่กับแจ็คเก็ตยากปะ
ผมว่าน่ารักดีออก
น่ารักดีนะ
เอายิงพวก knitwear ก็ทำลายอย่างนี้กันเยอะ
อืม อ๋อ
ที่เป็นเสื้อ knit เอ้ย อันนี้ work burgundy 2,000
2,000เนาะ
แต่มันเป็นแบบว่าวินเทจนะป้ายมันก็แบบ ใช่ไหมป้ายมันดูแบบวินเทจเลยนะ
เออป้ายเก่า
เออ
ป้ายเก่า ว่าไงครับ
ใส่ถุง
ใส่ถุงเหรอ
เอ้ยชอบจริง สีแดงไม่ค่อยมี
อ๋อ
เสื้อสีแดงลดได้ไหมครับ
ได้1,900ครับ
อีกนิดนึง
1,900ครับเพราะว่ามันเป็นปี60
โอเคครับผมได้ครับ อันนี้60ลึกแล้ว พอแล้ว
เดี๋ยวทั้งหมดสำหรับในคลิปนี้จะประมาณนี้เนาะผมอาจจะไม่ได้พาทุกคนเจาะลึกแล้วคลิปนี้เพราะจริงๆแล้ว detail ทุกอย่างอ่ะเคยพูดมาหมดแล้วแหละร้านทุกร้านก็เคยพูดมาหมดแล้วรอบนี้ก็แบบ
อืม
feel แบบพาจารย์พีมาดูของมากกว่า
เปิดโลกเปิดโลก เปิดโลกวินเทจหน่อย
เออนะประมาณนี้กันนะครับ
โอเค
ชอบคลิปนี้กันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะแล้วก็ถ้าสนใจตัดสูท
ไปที่ The Primary Haus ได้ครับ เดี๋ยวเราไป matching ให้ดู
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ